นี่การฉีดปุ๋ย RD2551 ในทุเรียนเล็ก ใช้ 5 ซีซีเหมือนเดิมต่อน้ำ 20 ลิตร เราจะมาดูวิธีการฉีดปุ๋ยทางใบกัน แรงไป ต้องปรับให้เป็นฝอยเพราะว่าต้นไม่ใหญ่ สามารถฉีดลำต้นได้ เพื่อให้ ลำต้นของต้นทุเรียนเราสมบูรณ์ ฉีดได้แล้วก็พื้นที่ ในบริเวณรอบของโคนต้นทุเรียน ก็สามารถฉีดได้เพื่อ เพิ่มผลผลิตทางดิน แม้กระทั่งผักที่เราปลูก สามารถฉีดได้หมดรวมทั้งใบกะเพราและพืชต่างๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าต้นทุเรียนเราจะเสียหาย ตามมาดูต้นนึง อันนี้ทุเรียน มูซันคิงกับทุเรียนหมอนทอง การฉีดปุ๋ย RD ปรับหัวใหม่ใหญ่ไป เพื่อให้ ทุเรียนเราแตกใบดี แทงยอดใหม่แต่ว่าต้นนี้ เดือน เข้าเดือนกุมภา ยอดของมูซันคิง หน้าแล้งก็ยังเดิน แตกดอกเรื่อยๆ อันนี้กล้วยหอมทอง ปลูกไว้เพื่อให้เป็นร่มเงาของต้นทุเรียน แต่ต้นหญ้าที่อยู่รอบโคนของต้นทุเรียนไม่ต้องถอนทิ้งนะครับเพราะว่าช่วยในการ รักษาดิน เพื่อไม่ให้เกิดความ แห้งแล้ง คือรักษาความชื้นของต้นไม้ ของน้ำในดินเพื่อให้ต้นไม้มีน้ำกินตลอดเวลา พอแล้วครับ นี่การ ฉีดปุ๋ยทางดิน หรือปุ๋ยทางใบเพิ่มผลผลิต ขอจบแค่นี้นะครับ